ในวงการฟุตบอล การทำประตูได้มากมายในฤดูกาลเดียวถือเป็นเรื่องที่ยากลำบาก โดยเฉพาะในลีกที่มีการแข่งขันสูงอย่างลาลีกา แต่โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ นักเตะวัย 36 ปี ของบาร์เซโลนาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของตัวเองอีกครั้ง ด้วยการทำประตูได้ถึง 25 ประตูใน 28 เกมในลาลีกา ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนแรกที่ทำได้แบบนี้ นับตั้งแต่ลิโอเนล เมสซี่ในฤดูกาล 2018-19 การที่เลวานดอฟสกี้สามารถทำผลงานได้ดีเช่นนี้ในวัย 36 ปี นับเป็นสิ่งที่น่าประทับใจอย่างมาก เนื่องจากหลายคนมักมองว่าผู้เล่นในวัยนี้อาจเริ่มมีการถดถอยของฟอร์ม แต่สำหรับเลวานดอฟสกี้ เขายังคงแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความเฉียบคมในการทำประตู การทำประตูได้มากมายในฤดูกาลนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมของเลวานดอฟสกี้ในทีมบาร์เซโลนา หลังจากที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิก เขายังสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมในทุกๆเกม โดยไม่เพียงแต่เป็นเครื่องจักรทำประตูเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้นำในสนามที่ช่วยเสริมสร้างเกมรุกของบาร์เซโลนาให้มีความหลากหลาย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยสถิติที่เขาทำได้ในฤดูกาลนี้ เลวานดอฟสกี้ยังคงเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก แม้ในวัยที่หลายคนอาจคิดว่าเขากำลังเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพแล้วก็ตาม ผลงานของเขายืนยันว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคในการเป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับโลก ในฐานะกองหน้าที่มีความสามารถในการทำประตูอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองในลาลีกา และด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนี้ เขากำลังสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ให้กับตัวเองและบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้